สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน
กลุ่มต่อไป
OFFiCIAL พวกเรามาประชุม
กลุ่มต่อไปเงาะ
ซ้อมบทละครของปีที่แล้วพี่น้องเพราะว่าหัวเอ่อทาง
บ่ฮู้ที่มาแต่ทางใดพี่น้อง
เงาะพี่ต้นอยู่ไหน
เจ้าภาพ fix มาว่าอยากได้
ขยายเบิ่งบัดใดเป็นพ่อใหญ่แหลมยังใส่อั่น
สังทองรจนาพวกเรามีเด็กใหม่เข้ามาหลายก็เลยจำเป็นต้องนัดกันมาซ้อมอีกรอบ
แล้ว แต่ว่าหลวงพี่มาแต่ทางใดเอ้า
วัด
ห่มผ้าเหลืองใส่เบ็ดพี่น้อง
มาแล้วคนมักหมาคือกัน
มีพี่วัดมีพ่อแหลม
อุ้มหมาแล้ว
มีมานะต้นน้ำน้องฟุก
เพิ่นมาขอถ่ายรูปอู้เขาเจ้ามาขอถ่ายรูป
มานะต้นน้ำฟุกอยู่ไหนลูกเงาะน้อย มีเงาะน้อย ยูโรยูโรในกลุ่มนี่เหรอลูกยูโรอ๋อยูโรอยู่ในกลุ่มนี้อยู่ในยูโรอยู่ในกลุ่มเจ้าชายอันนี้เป็นกลุ่มกระท่อมไปนะเด้อนี่เด้อเดี๋ยวเอาจูนี่คือจูหนึ่งเด้อมีมีต้นมีศิวดลมี
เมื่อกันน่ะพระอิหยังคือเซ็กซี่แท้ <laughs> พระเซ็กซี่
พ่อแหลมเป็นมานะเป็นต้นน้ำเป็นฟุกเป็นเงาะน้อยอยู่ในกลุ่มเกตกระท่อมไปนะเคยจากเมืองต่างๆมาเนี่ยมาเคยเด้อมาดิเด้อ
เคย โอ้
พระเอกฮอตดี้ฮอตฮอตดี้อีกกลุ่มหนึ่งลูกหาที่หาอีกที่
พ่อ พ่อเคยนี่สรุปเป็นฉากใดฉากสี่หรือฉากห้า
แบ่งแบ่งกลุ่มกันลูกแบ่งกลุ่มกัน
พาดมาขอถ่ายรูปหอนหลังหัน สุดยอดเลย
ว่าใส่นะมึง
สุดยอดสุดยอด
เอาพ่อ พ่อไปเขากุ้มแม่
บุญวาสนาเลยท้ายลูก
พ่อเขากุ้มแม่ เอิ้นพ่อแล้วคุณคุณพ่อพ่อคุณ
กดอีกกดอีกกดอีก
พ่อคุณ
อย่างนี้ ฉากแรกยศวิมลออก ฉากสองพระสังออก ฉากสามซุ้มรจนาออก ฉากสี่ลูกเขยออก ฉากห้าไปเลือกคู่ มันเป็นอย่างนี้ฉาก
นักข่าวเอาหมวกออกถ่ายไหมมาถ่ายไหมมาถ่ายไหมเอาหมวกออก เร็ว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 
เออเงาะออก ใช่
เป็นความล่ำตัว
ฉากห้าเงาะออกลงผิด
เปลี่ยนกันแน่ๆติถามกัน
แมน ฉากห้าเงาะออก ฉากหกไปเลือกคู่
เปลี่ยนแล้วก็คือก็เปิดตัวก่อนมันวะบัดนี้เขาเปลี่ยนดิ
เปลี่ยนเป็นแมนครับก้าวเป็น
เขาเขามาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนเป็นภาษา
ภาษาออกก่อน
เออ
ภาษานี้จากพันธุรัตน์ เอาฟังใหม่นะ ฉากแรกเป็นเมืองยศวิมล ฉากสองภาษาออก ฉากสามซุ้มนางเอกออก ฉากสี่เขยออก ฉากห้าเปิดตัวเงาะ ฉากหกเลือกคู่
คู่คู่เอาเจ็ดไป
ฉากเจ็ดเป็นเมืองยศวิมลไปอันนี้ละเขาอัน
อีคี
นู่นนี่นั่น ฉากแปดเงาะลองใจรจนา
หอด ฮอดดอก เออ
กับฉากเก้า
ว่าตามนั้นมันหลายโพด
แปดเก้าเงาะกับรจนา
เออ ไม่ บัดนี้เขาแบ่งกลุ่มกันเสร็จปั๊บเขาก็จะแม่นบ่ซ้อมก็ได้ แต่ว่าเขาเว้าเรื่องราวให้ให้กลุ่มของเขาฟัง
เอาฉากแรกไปไผไปใสฉากสองไปใสมันนี่พ่อ
เนาะ เอาจังซั่นมันจะได้ง่ายที่สุดเนาะ
แม่นครับ
บ่ต้องบ่ต้องซ้อมมินี่ก็ได้ เอาเป็นว่าจัดกลุ่มกันแล้วไปคุยกันในกลุ่มว่าไผสิเว้าหยัง
อืม
เอาเอาเดินเรื่องซะพออันเบ้ายุ่มยุ่ม
หนูบอกอยู่นี่ซะมัน
สู้กันฟังโลด
บ่ได้ยินอยู่เนาะเอา
จะเข้าใจไง
แม่นแม่นบ่เข้าใจ
ไปโหลดพ่อว่า
เอาฉากแรกเอาฉากแรกมาจะมาจากไหนมาจากไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มนี้ยังจัดไม่เสร็จฮอตดี้เคยตั้งหกลูกฮอตดี้ไดมอนด์ละน้อย
อุ๊ย มันคือหาพี่ปันปัน
ละน้อยเอกอภิวัตรช้างช้าง
ดีใจ
เอาขึ้นหนาขึ้นอย่างนี้จะคนเถอะ
เนี่ยอุ้ย
มีช้างช้างอภิวัตรช้างจักรพันธ์
อุ้ยมันเรียก
สุรศักดิ์สุรศักดิ์มีขวัญมีเปา
จุบเหม่งจุบเหม่งจุบเหม่ง
มียูโรมีฟิล์ม อันนี้ปกติเราอยู่นี่เนาะ
ปีเลยว่ะ
เอาซื้อมีซื้อไผขาดบ่มัน
จุบ
ไอ้
จุบจุบ
อันนี้เคยเด้อเคยเด้อ
หยุด
ฮอตดี้ไดมอนด์
เวลามัน
นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ
ลาน้อยเอกอภิวัตฮอตดี้เป็นอินเดีย
เวลามันอยู่ในมุงอิงมันเรียบร้อยเรียบร้อย
ไดมอนด์เป็น
แต่เวลาอยู่ผิม
เป็นเกาหลีลาน้อยเป็นจีน
ทำไมทำไม่เด้อ
เออเฮ้ย
เอกอภิวัตเป็น
ไปสวบปาก
จุบ
เกาหลีช้าง
หลาแล้ว
ปากไหม
จักรพันธ์เวียดนาม
ทำไมทำไม
สุรศักดิ์เป็นญี่ปุ่น มีขวัญมีเปา มียูโร มีฟิล์มอันนี้ขึ้นในกลุ่มเนาะ
เออเออนั่น
เอาซ้อมเป็นฉากวันนี้พ่อก็ลืมลางเรื่องเหมือนกันดิเอาวัดดูด้วยกันเอาพ่อเจ้าพาลูกว่าอีหยังฉากแรก
อื มเอาแล้วเรียกปากแล้ว
บอกอยู่สองคน
ว่าอยู่สองคน
กับเขา
ลาบ่ได้บอกแม่นบ่จ้ะ
สาวใกล้เอกเท่านั้นเด้แต่หาแล้วก็สั่งตัดอยู่
เออ ทำไมมันยาวเหรอ
ยาว ไม่ไม่ยาวหรอกแกแกไม่ให้พูดเยอะ
ไม่ก็เอาเรื่องเอาราวจะน้อยในเห็นแล้วกัน
ก็แม่ตามเรื่องตามเล่าล่ะ
เอาก็เล่นตามเรื่องละมาแล้วก็เล่นตามเรื่องละ
เอาบัดบัดนี้ ตอนนี้ให้บอก
ไอ้เว้าฉากแรกก็ไปแล้วสิบ่เว้าเลยก็สิจังไดเนาะ
ก็เว้าอยู่แต่ว่าก็เว้าสามคนยังวะน่ะ
เอาลาละ
เอาเว้าให้ฟังแหน่
บักเอกก็ใช่ป่ะนี่
ว่าวางในลูกน้องเขาสิได้นี่นั่งตาเหลี่ยมยาบๆเขาสิได้รู้ว่าเขาสิบอก
ข้าพเจ้าเองก็ไม่น่าอยู่แล้วว่ายศสวิมลปกครองเมืองหยุดทุนมาหลายป่าหลายปีจนไฟฟ้าประชาราชอยู่เย็นเป็นสุขแต่ว่าตอนนี้นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียว เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ครับรายนักจากทีวีพอหลวงหัวสังออกเสียงเรียกจะว่างคิดไม่คิดไปปวดหัวบ่เศร้าพี่ดอก
อืม
อ่าอ่า
ม่วนเด้ลำรจนาน่ะพี่มัก
มัน
มันตลกมันฮาตลอดเลย
มัน
แบบบ้าๆทั้งเมืองสิแหมตลกทั้งเมืองบ่ปกติ
ม่วนอีหลีล่ะม่วนบ่แต่ว่า
อ่า แล้วก็โฮสนำบัดนี้
ปีที่ว่าหลามานะ
แล้วก็พ่อโฮสเอาเอา
พี่ก็มัก
เอาละ
มักเบิ่ง
ท่านโฮสว่าจะไหนเราก็ว่าตามท่านโฮสนั่นละขอให้ไปฝากประชาราชอยู่เย็นเป็นสุขไปจัดท่าบริเสด็จพีวาราชการในเสด็จเกิด
มัก มักเบิ่งเขาเจ้าเล่นเขาเจ้าเล่นตลก
ถ้าเสด็จพีเขาไปพักผ่อน
เอาทุกคนเข้าใจเนาะ
เข้าใจตามนี้
แล้วก็นั่งยกมือยกอะไรก็ไปตามเรื่องตามราวเหมือนกันทุกเรื่อง
อ่า แต่ว่าพวกกสิเลตน้ำหลวงน้ำเต่าอยู่
โอเค เอา
ลาได้เว้าบ่
เว้าเดี๋ยวจะพาเว้าอยู่
เดี๋ยวสิแง่แต่ละคนดอก โอเคเอามานี่เมื่อนี่ไปจับพวกมันอยู่นี่สองสองอะไรวัด
มันอยู่ที่ไผจะตึม
ข่อยว่าข่อยสิบ่ได้เล่นนำหมู่แหม
พ่อหลอดไปใส่เหรอ
เออพอหลอดไปใส่
โอ้ย ภาษาคือเป๋
พี่งอพี่งอพี่งอ
วันนี้
พ่อหลอดไปใส่พ่อหลอดต้องรู้เรื่องนั้นเลย
พอหลอดแล้วอยู่ใส่
พ่อหลอดพ่อหลอด
อุ้ยรอบนี้เราได้แสดงเป็นตาภาสังแล้วบ่ได้เป็นงอ
อ้อ
เอ้ยดีใจด้วยนะ
ไปใส่หยัง
ว่ามันต้องคู่แบบเป็นเลขบางล่างถูกต้องแล้วเงาะน่ะ
บ่เราต้องรอสง่าชุดแล้วแพงแล้วตัดมาแพงเราต้องเหมือน
เอาฉากสองกาวถึงเมือง
แล้วบ่ได้เป็นงอเด้
เอาไปเป็นงอ
พี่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 ต้นพี่ต้นพี่ต้นเป็นงอ
ข้าพเจ้าเองคือสังท
เดี๋ยวเด้อ
จากสองกล่าวถึง
เบิ้ง เอาเงิน
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวนี้ออกมาจาก
จุ๊บแน่เลยจุ๊บ
เฮ้ย
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเงาะใช่ไหมเงาะดำ
ตรวจ
เปิดเลยใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ อุ้ยเบิ้งเร็วๆลำลำรวยๆเร็วๆ
อันนี้ฉากสองเหรอ เอา
ตอนนี้
เอา
ถ่ายรูปให้เขาก่อน
หนีออกจากแม่พันธุรัตน์มา
อะยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มอะหนูยิ้มก่อนอย่ามาดื้อตรง
ว่าบ่อยาก
พอกันใช่มอบเงินอีก
นี้
อย่ามาเปิด
แล้วมอบเงินอีหลาอีกแล้วห้าร้อยบาท
การใช้ห้าร้อยอุ๋งอิงห้าร้อย FC กทมนะครับ
แต่เสร็จจังใดดี
จากใครนะ
หนีออกมา
FC กทมเอา
บ่รู้ว่า
ของของหนูเด็ดป้าป๋า
FC กทม มอบเงินให้อีหลา
เอานะ
หนูยิ้มก่อน
อีกแล้วครับ
หนึ่งสอง
ป้า
เจ้าสองคน
ท่านได้เฮ็ดหยังเหรอได้เงินเหรอ เออเออเออแคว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 
พี่หมอน ฝากหน่อย
ซุ่มเดาไปก่อน
เอ้ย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 
ไม่ไม่มีคนเดียวเหรอฉากนี้มีคนเดียว
ไม่มันจะมีเด็ก
เอาเด็กไปซ้อมด้วยเอาเด็กไปซ้อมด้วยเลย
พี่หมอน FC กทมนะ
เบาๆก่อนเนี่ยจังสิ
เอาเด็กจะไปทำอะไรลูกไปฟัง
เออ มีสารแล้วหลานนั่งน้ำเนี่ย
ฟังพ่อวัดซ้อม
เพิ่งอยากไปแต่บ่รู้เพิ่งอยากแม่พันธุรัตน์จำได้จังไดดี
เกินไป
แปลงกลายเป็นลูกเงาะดีกว่าว่าจังไดล่ะ
เห็นปะ ใช่ใช่เพราะเขาเป็นกษัตริย์
พระองค์แปลงว่าทีนะ พระองค์สิแปลงกายเป็นงอเฮ็ดหยังคือบ่ไปลูกงามๆโลด
แมนอยู่ครับโอ้แมนอยู่
ไปงามจังใดหาไปงามถ้าแม่พันพันธุรัตน์มาเห็น จับขึ้นไปไว้ในถังคือเก่าได้เสียจังไดเอา
แมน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 
ทั้งอีกอย่างหนึ่งสิไปเลือกครูสิไปล่องใจรจนาบ่คือกัน ถ้าอ่าลองรจนาเห็นความดีความงามของเฮาก็สิได้เห็นตาคาบทองนั่นล่ะพวกท่านสิวางใดบ่กล่าวเลยติบ่กล่าวเล่นบ่ให้ให้ตาเจ้ากรรมบ่อ่าโอเคอ๋อโอเค ถ้างั้นเว้าก็แค่ฮอดว่าแม่
เดี๋ยวตอนนี้เสริมอะไรเพราะยังไม่เข้าใจนะตอนนี้เสริมคือ ที่ไปคุยไปคีบ
อ๋ออันนี้เขาจะไปบอกกับ
คือเปิดตัวพระสังก่อน
กับพ่อวัดเออกับกับพ่อ
ว่าหนี้ออกจากแม่พันธุรัตน์มา
โอเคพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไปต่อกันคลิปสองนะคะสวัสดีค่
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ชุดง้อยัง
อย่า
ะ